สัปดาห์นี้เมเจอร์พาคุณวิ่งฝ่าอาชญากล มาวิ่งเอาตัวรอดให้ครบ 30 วัน ในขณะที่คนทั้งโลกกำลังไล่ล่าคุณ ใน The Running Man ผลงานสุดเร้าใจเรื่องล่าสุด โดยเอ็ดการ์ไรท์นำวิ่งโดยเกลนพาวเวล จอชโบรลิน และโคลแมนโดมิงโก บน IMAX จอยักษ์ และ 4DX สุดสมจริง
You get it? This game is rigged.
Back at you.
NowYouSeeMeNowYouDont อาชญากรปล้นโลก 3 หายวับไปกับตาเมื่อจตุระอาชา มารวมกันเป็นหนึ่ง เจสซี่ไอเซนเบิร์ก วูดี้แฮร์ริสัน เดฟฟรังโก และไอล่าฟิชเชอร์ เตรียมเปิดโชว์กลโกงเซอร์ไพรส์โลกในระบบ Dolby Atmos
อย่าทึกทักไปเองว่าตนนั้นฉลาดที่สุด มันต้องพิสูจน์ เพชรแท้ไม่มีวันแตกสลาย
ทั้งสนุก ทั้งแสนกล บันเทิงครบครันครบเครื่อง ต้องที่ Major Cineplex